ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับสองเราพาเที่ยวนะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวที่วัดพลับพลานะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลพลับพลาอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ วัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านของเราสองคนนะครับเพราะฉะนั้นทุกปีเราก็จะมาร่วมกิจกรรมประเพณีสงกรานต์ที่วัดแห่งนี้นะครับ ในวัดแห่งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับที่จัดทำขึ้นนะครับก็ได้แก่นะครับประเพณีการก่อพระเจดีย์ทรายนะครับและก็การตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ แล้วก็ยังจะมีการทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับมาร่วมทอดผ้าป่านะครับเดี๋ยวเราจะไปชมประเพณีต่างๆนะครับของวัดพลับพลาในวันนี้กันเลยนะครับ ครับสำหรับประเพณีการก่อพระเจดีย์ทรายนะครับถือว่าเป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับทางพุทธศาสนาโดยตรง โดยคนไทยผูกโยงประเพณีนี้นะครับเข้ากับ เรื่องของเวรกรรมในพระพุทธศาสนา การก่อพระเจดีย์ทรายถวายวัดนะครับถือว่าเป็นการนำเศษดินทรายที่ติดเท้าออกจากวัดกลับคืนเข้าสู่วัดในรูปของพระเจดีย์ทราย กิจกรรมหนึ่งที่ชาวพลับพลาได้ร่วมกันคือการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อรับบุญและเริ่มสิ่งดีๆปีใหม่ไทยในวันสงกรานต์ และมีการอัญเชิญพระพุทธรูปเพื่อใช้สำหรับสรงน้ำพระ เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันสงกรานต์และในวันปีใหม่ของคนไทย สำหรับกิจกรรมทอดผ้าป่าของชาวตำบลพลับพลาในวันนี้นะครับก็จะมี ชาวบ้านนะครับในแต่ละหมู่บ้านนะครับมาร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่า นะครับ ขบวนของ ขบวนของผ้าป่านะครับก็ จะ แห่รอบโบสถ์นะครับสามรอบ แล้วก็ชาวบ้านทุกคนนะครับต่างก็มีความสนุกสนานกันนะครับในขณะที่ขบวนผ้าป่านั้น นะครับแห่รอบโบสถ์ สำหรับการทอดผ้าป่าสามัคคีของชาวพลับพลาในวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากสสอภิชาเลิศพัชรกมล สสเขตเก้า จังหวัดนครราชสีมา ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ และกิจกรรมสุดท้ายในวันสงกรานต์ของปีนี้ เราตัวแทนลูกหลานพ่อเพชรกกกระโทกก็มารดน้ำ พ่อเพชรกกกระโทก แม่ไว้ พ่อใหญ่ฉาย แม่ใหญ่ยอม และทิดเริ่ม